มาอะไร
ตัวอะไรนี่พี่
กด
ลูกแมวไม่เลยไม่ไม่ได้การเลยลูกแมว
เอาไม่คิดก่อนนะ
ไม่ติด
ชีวิตถึงได้นะ
มาไอดีนี่ได้น่าเลยไอดีลอกไม่ว่าแต่เพิ่งได้ ได้ตามตัวไฟร่องลมตัว
กด ตัวที่ดาวนี่คนที่เหนื่อยกินกินอยู่วันน่ะไม่กินตัวดาว ทุกเวลา
ไม่
ไม่
อืม เดี๋ยวมันหน้าดาวว่าเรากินไม่มีได้ดาว จักต้มกับหรือ นี่แหละกันนะบับบับบับวัว